ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย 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 ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
เออ กำลังเพลินๆอยู่เลยอ่ะนะฮะอ่ะแน่นอนเดี๋ยวเรารีบคุยกันดีกว่านะฮะต้อนรับ MOCCA GARDEN นะฮะสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหวันนี้มาเต็มวงเลยเต็มที่เลยนะฮะเหลืออย่างเดียวเหลือแปลว่าเหลือเล่นสดไง
ใช่ปะ
เราอยากฟัง
จริงๆเล่นแบบนี้ต้องเล่นสดเพลงแบบนี้ต้องเล่นสด
ครับ
ครับ
นะฮะเอ๊ะนี่มันเพลงอะไรนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับผมรักเมืองไทย สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนกว่าวิวใน YouTube นะฮะเยอะมากเลยทีเดียว
ดูกันเองก็เยอะแล้ว
ครับพวกเราดูกันเองก็มาสิบล้านแล้ว
ดูทุกวันใช่ไหม
โอ้ยสมัครใหม่ทุกวันครับผม
เออนะครับสมัครใหม่ดูทุกวัน
แนะนำตัวก่อนดีกว่านะ
ครับ
ใครเป็นใครบ้างอ่ะเชิญเลยครับ
ตำแหน่งไหนด้วยนะ
อ่าใช่
ผมแดงครับร้องนำครับผม
ร้องนำครับ
ครับผมน้องตูนนะครับร้องตามแดงแล้วก็เล่น percussion ด้วยครับ
หน้าไม่น่าหนวดไม่น่าเรียกน้องนะครับครับ
จอร์ดครับผมกีตาร์ครับ
นะกีตาร์นะ
ครับ
ครับน้องเกมเล่นเบสครับ
น้องเกมนี้น้องเกมนี้เหมาะมากที่จะเรียกน้องนะครับ
เกมน้อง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 เกม
ครับโดแซกโซโฟนครับผม
แซกโซโฟนนะครับ
เสียงมันหล่อจังวะ
มงครับเล่นทรอมโบนครับ
มงนะครับเล่นทรอมโบนนะครับ
ตินครับทำเป็ดครับผม
ทำเป็ดนะครับ
ครับ
วงดนตรีแบบนี้ก็ต้องมี
เดี๋ยวที่เหลืออีกคนนึงโอ้
โอ้
ถูก
พะโล้ครับผมตีกลอง
ตีกลองเออเฮ้ยทำไมไม่มีกลองอย่างงี้ไง
ใช่ไหม
มองไม่เห็นนะโอ้ตายแล้วไก่เนาะมันนั่งใกล้ๆตรงนี้
เข้าเรื่องดีกว่า
รวมตัวกันมานานยัง
ครับ
ก็ห้าปีจะหกปีแล้วครับ
จะหกปีแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่สมัยที่เป็นนักศึกษากันใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นนักศึกษา
คนเดียวนะฮะไอ้ที่พี่บอกไม่ไม่ไม่น่าควรเรียกน้องนี่ก็คือคนนี้เลยยังใส่ชุดนักศึกษาอยู่
อยู่ด้วยกันหมดไหมหมายถึงว่าตั้งครั้งแรกที่ที่ที่มารวมกันเลย
ครับ
ก็ก็ไม่ทั้งหมดครับบางบางคนก็เริ่มตอนแรกเริ่มสองสามคนแล้วก็เริ่มเพราะว่าดนตรีเราเริ่มมีเครื่องเป่าเราเก้าคนเยอะขึ้นแล้วก็
ใครใครบุกเบิกมาก่อนนะสองสามคนใครบุกเบิก
อ่านี่แหละครับข้างหน้าสาม
ข้างหน้าสามคนใช่ไหมแล้วก็น้องๆเขาตามมา
ใช่
ใช่ไหมฮะก็คือไปหลอกเขามา
หลอกมาไปกินขนม
มามาเล่นดนตรีกับน้ามาเดี๋ยวน้าพาไปกินขนมอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะก็มารวมตัวกันนะครับแล้วแล้วก็คือเราก็มีเส้นทางสายดนตรีกันมาเรื่อยๆถูกไหม
ครับผม
ครับ
กว่าจะมาถึงวันนี้ที่ทุกคนรู้จัก MOCCA GARDEN
ครับ
เส้นทางเป็นไงบ้างฮะช่วงนั้น
ก็พวกเรา MOCCA GARDEN ตอนนั้นรวมกันมาเล็กๆแล้วทีนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีหนึ่งท่านพี่เปียกดีเจสยาม
พูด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 ชื่อได้ครับ
พูดชื่อได้
พูดได้
ชวน
ผู้ใหญ่ใจดีต้องพูดชื่อ
คนนี้นี่
ขอบคุณมาก
เคารพอย่างพ่อครับ
เป็นผู้จัดการวงเราด้วยนะครับก็แกชวนว่าตอนนั้นทำมาทำโปรเจกต์กันไหมโปรเจกต์อัลบั้มหนึ่งตอนนั้นมีสามวงที่อยู่ในนั้นก็มีจากเหนือมีจากใต้แล้วก็พวกเรา
ครับ
MOCCA GARDEN จากภาคกลาง
ครับ
อะไรเงี้ยครับทำเพลงด้วยกัน
ครับ
ในอัลบั้มนั้นแล้วก็ไปเล่นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งแล้วก็เลยได้เป็นเพลงสกาวเวตี้มา
อ๋อตอนนั้นที่เล่นได้เล่นแนวนี้เลยปะ
แนวนี้เลยครับเพราะว่าพวกเรา MOCCA GARDEN ส่วนใหญ่เราตกลงกันแล้วว่าเรารวมกันว่าเราอยากเล่นเป็นเร็กเก้สกาเราชอบเราได้ไปเล่นคอนเสิร์ตไปเล่นคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ตเราเห็นพี่พีทีโบนไคโจซูเปอร์กาเซ็ตเราเห็นแล้วแบบคนทั้งคนดูและวงที่เล่นอยู่เขามันสนุกมากเราชอบเราก็อยากจะเป็นไอดอล
เป็นแบบนี้บ้าง
เข้าใจไหมเร็กเก้สกาคืออะไรครับพี่
เอ้นี่มันเพลงอะไร
เหมือนเพลงเหมือนเพลงเป็นคำถาม
ใช่มันเป็นคำถามมากเลยพอพอพอเราได้ยินเพลงนี้หรือว่าทำนองเพลงแบบนี้ที่เป็นเร็กเก้สกาเนี่ยมันคือจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วมันมาจากไหนอย่างไร
ครับ
แนวเร็กเก้กับสกามันมาของต่างประเทศเขาเพราะอย่างเร็กเก้ก็คือจริงๆแล้วสกามาก่อนสกามาก่อนเร็กเก้ก็คือเป็นจากจาเมกา นะครับแล้วก็มีเร็กเก้มา
แล้วก็มาใส่เป็นความเป็นไทย
ใช่ก็คือพวกเรา MOCCA GARDEN เราเล่นโชว์แรกเราไปเล่นตามร้านอาหารเราเล่นทั้งทั้งหลายที่มากทั้งร้านเพื่อชีวิต
ครับ
ดนตรีเพื่อชีวิตงาน เอ็ม ซี งานเด็กๆเราไปไปหมดทุกที่แล้วบางทีเราเล่นไปเราเล่นแต่ เราเล่นแต่เร็กเก้สกาอย่างเดียวบางทีคนไทยยังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
บางทีคนไทยก็ไงก็สามช่าเพื่อชีวิตแต่พวกเราพยายามกลับมาคุยกันเล่นไปแล้วสามสี่ชั่วโมงมาคุยกันว่าเราจะทำยังไงดีให้หนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งที่เราเล่นไปนั้น
ครับ
คนดูเขาอิ่มไปกับโชว์ของเราในวันนั้นรวม อาจจะมีเร็กเก้อยู่ช่วงหนึ่งสี่ห้าเพลง
ครับ
สามช่าบ้างเพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
วาไรตี้วาไรตี้
ก็เลยคิดว่าให้มันหลากหลาย
ครับผม
เพราะว่าบางทีคนฟังไม่ค่อยเข้าใจ
ใช่ครับแล้วก็พยายามให้คนได้ฟังเพลงของเราด้วย
เพิ่มลำวงเข้าไปในลำวง
อันนี้ชอบ
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้จะมาเร็วๆนี้จะมา
ชอบส่วนตัว
เร็วๆนี้จะมา
ชอบส่วนตัวต้องมีลำวงด้วย
ครับ
นอกจากคือสามชาติสิบจังหวะแล้วก็เราก็พักเอ่อทำนองลงให้เป็นลำวงอย่างเงี้ยนะฮะมาด้านหลังกันมาดีกว่านะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่คุยนะครับ
นั่นน่ะสิ
อันนี้อะไรตำแหน่งอะไรนะคะลืม
เบสครับ
เบสนะครับว่างๆมากดให้ฟังนิดนึง
เบสไม่ได้กด
เขาดีที่กดเบสไงกดสายนี่ไง
เบสนี่ใช้กับกดนะครับ
ครับผม เข้ามานานยังครับวันนี้
อ๋อก็ประมาณสามปีครับ
เป็นไงบ้างครับหลังจากเข้ามาแล้วเราก็ประสบความสำเร็จ
ก็ สนุกสนานครับอยู่กับพี่ๆเขาก็ พี่ๆเขาก็พาสนุกทุกวัน
แปลว่าอะไรพาสนุก
คือเราเรา
เล่นดนตรี
พาน้องเล่นดนตรีน้องชอบเล่นดนตรีเวลาแบบเวลาน้องเครียดน้องเหนื่อยแล้วก็พาน้องผ่อนคลายด้วยกันเล่นดนตรี
เล่นดนตรีใช้ดนตรีเป็นสิ่งบำบัด
ใช่ครับ
หายเครียด
ให้น้องมากดเบส
กดเบส
มาเครื่องเป่ากันบ้างดีกว่านะฮะ เออ
เอ้า
อ่ะเป็นไงฮะ
ครับ
เข้ามานานยังเอ่ยเข้ามา
เข้ามาห้าห้าปีแล้วครับ
อ๋อมาช่วงแรกๆเลยเป็นไงบ้างพอเข้ามาทำงานกับพี่ๆเขา
สนุกดีครับ
โอ้ดูคิดนานเนาะ
ทำไมน้อง
ตอบอะไรดีเออคิดนานคิดนาน
บางทีความสนุกมันล้นนะครับ
อ๋อมันล้นมันเยอะไปอย่างนี้
เราเล่นอะไรนะ
เล่นของ
เล่นทรอมโบนครับ
อ่ายากไหม
ยากไหมก็ก็ยาก
จริงๆเราถนัดเครื่องเป่ากันมานานแล้วยังฮะทั้งสามท่านเลยเราเครื่องเป่า
เล่นกันมาตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
นี่ไงนี่ก๊อปปี้ก็ตั้งแต่เด็ก
นี่เป่ากบ
เป่ากบนั่นไง ดนตรีดนตรี
ดนตรีกระเป๋าปูดปูดอย่างอะไรครับฮะ
ท่าเป่าใช่ไหม
ท่าเป่าไง
สไลด์สไลด์สไลด์
แปลกๆ
ดูมีความรู้ดูมีความรู้
อ๋อดูมีความรู้
ใช่ไหม
ท่าเป่าไงเออนะครับนะฮะก็มารวมตัวกันแล้วก็เป็นวงดนตรีนะฮะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายกลุ่มเลยทีเดียวนะฮะหลายกลุ่มทั้งวัยรุ่นทั้งทุกคนที่ที่ที่มีทำนองมีจังหวะดนตรีในหัวใจนะครับและที่สำคัญเนี่ยพวกเขาเหล่านี้กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยที่จะขึ้นเวทีใหญ่ใช่ไหมฮะกับใครอย่างไรกันบ้างฮะ
วันที่สองพฤศจิกายนครับคอนเสิร์ตใหญ่ของพี่เสก
อ๋อ
ครับผมพวกเราไปเล่นเปิดให้ครับ
ไปเล่นเปิดให้พี่เสกโลโซนะครับนะฮะแต่ช่วงนี้พี่เสกต้องเคลียร์ข่าวก่อนนิดนึงนะครับก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ตเนาะนะฮะเพราะข่าวพี่เสกเยอะที่สุดเลยนะครับ
ครับมาถึงเพลงดีกว่าครับพี่เพลงที่ทำให้เรารู้จักคนรู้จักเรามากที่สุดคิดว่าน่าจะเป็นเพลงอะไร
อ่าถ้าเริ่มตั้งแต่เริ่มเลยนะครับเป็นสกาวาไรตี้
ครับ สกาวาไรตี้
ครับผม
นะฮะ
เริ่ม
หลายคนก็น่าจะ
ร้องไงนะคุณก๊อปปี้
เอ๊ะนี่มันเพลงอะไรฟังแล้วฉันก็ไม่เข้าใจ
ครับผมถ้าเต้นเนี่ยโดนมาก
เพลงนี้ร้องแล้วแหละจะเหนื่อยนะ
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน กี่ล้านวิวแล้วนะ เท่าไหร่นะ
เพลงนี้เพลงนี้เหรอ
ฮะ
แสนล้านวิวเลยเหรอครับ
แสนล้าน
แซงกังนำเลยเหรอครับ ย่าผมดีใจเนี่ยเป็นเกียรติเป็นสีวงศ์สกุลเลยแสนล้านวิว
อ่าแล้ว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 พอเพลงนั้นออกมา กระแสตอบรับพอเราพอเราทราบ
เออเริ่มรู้จัก
เออมันเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนั้นพวกเราก็ เราไม่เคยมีอัลบั้มของตัวเองไม่เคยมีเพลงพอมีเพลงของตัวเองแล้ว พอมีหลายคนมาพูดรุ่นน้องของเรามาบอกให้พี่เพลงพี่เปิดที่นี่ด้วยนะเพลงพี่เออแต่วงเขาเป่า
แต่วง
แต่แต่ก็เขาเต้นกันด้วยนะเราไปงานบวชเราก็ได้ยิน
คุณแดนนี่มาตอนแต่วงผมนี่มาในแคมฟ็อก น้องบอกพี่เพลงพี่ในแคมฟ็อกนี่มาแล้วนะตีสามตีสี่เนี่ย
เอาแล้วไหมคุณก็ไม่เคยเจอไหม
เจอ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้แบบ
แคมฟ็อก
ดีเจ
ใช่
นี่ครับฟอง
สวัสดีครับวันนี้ก็อยากฟังเพลงนะครับของ MOCCA GARDEN นะครับสกาวอะไรที่แล้วก็มาดูที่ห้องนี้แทมแทมแทม
แทนแทนอ่ะถอดเสื้อเลยจ้า
ห้องกันพี่
ขอเลขแปดขอเลขแปดหน่อยเร็วอะไรอ่ะ
อะไรคือเลขแปด
อันนี้ขาเลยเนี่ยเออนี่ขาเลยเนี่ย
ตัวส่อง
ดูดิคนเยอะแยะ
เออ
ครับผมก็คือมันก็หลาย ๆ ช่องทางครับที่เอาเพลงเราไป คือถ้าเกิดถ้าเกิดฟังแล้วชอบก็อยากให้ฟังพวกเรามอค่าไปนานๆครับพวกเรามอค่ารักทุกคน
อ่ะแล้วพอจากเพลงอ่าสกาวไรตี้แล้วมาเป็นผมรักเมืองไทยได้ยังไง
ผมรักเมืองไทยอ่าคือมันเริ่มจากพี่ไก่ไก่โจ
ครับผม
แล้วก็พี่ริชาร์ดแล้วก็พี่เนียทำดนตรีนี้มาแล้วเขาชวนพี่ตูนพี่ตูนคนนี้คนเขียนเนื้อเพลงสกาวไรตี้เขาก็เขียนเนื้อเพลง
ครับ
นะครับ
ดูมีความสามารถ
เก่งที่สุดครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมรักเมืองไทยก็จะได้เป็นเพลงนี้
เอ้นี่มันเพลงอะไร
คนละเพลงแล้วคนละเพลงแล้ว
อ๋อนะครับก็ไปรักเมืองไทยแล้วก็ร้องกันเป็นทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียวนะเพลงนี้นะครับจริงๆเนี่ยเอ่อ MOCCA GARDEN เนี่ยผมว่าคือความสนุกเนี่ยคือส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดฟังเนี่ยเราชอบดนตรี
ครับ
ชอบดนตรีชอบแบบแนวเพลงชอบแบบว่าเขาเรียกว่าเนื้อเนื้อของเพลงมันแบบมันโดนอ่ะมันคือแบบเออเราสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยเหมาะกับสมัย
คุยกันมานานแล้วอยากรู้ชื่อวงใครเป็นคนตั้งความหมายเป็นยังไงอะไรชอบทานกาแฟเหรอฮะ
มอคค่าอร่อยจะตายในสวนกาแฟในสวน
ใช่ไหมการนี้คงเป็นการรวมของพวกเรามากกว่าครับเป็นการผสมรวมกันมอคค่าก็เป็นกาแฟที่มัน
อร่อยกลมกล่อม
กลมกล่อมอร่อยรวมกันเราเก้าคนเป็นการเด่นสวนของพวกเรานะ
ใช่ใช่ครับ
สนุกสนาน
ใช่ครับ
ครับผม
จริงอยากอยากเข้าไปร่วมวงด้วย
เอาไปเลยคุณแดนเซอร์เขาไม่
กดเบสไปกดเบส
ไปกดเบสนะไปกดเบสนะนะไปกดเบส
test ไง test เสียงมันเข้าที่ยังไง
เออเออเออ
นะครับนะฮะต่อจากนี้จะมีบทเพลงหรือว่าจะมีผลงานอะไรให้พวกเราที่ชื่นชอบแนวเพลงแบบนี้ได้ฟังกันอีก
พวกเรา MOCCA GARDEN ได้ไปทัวร์ทางในประเทศไทย
ครับ
เยอะหลายที่แล้วก็หลายกลุ่มแล้วเราก็เลยมีกลุ่มหนึ่งที่เราไปมาคืองาน เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์คลาสสิก
อ๋อครับ
อ่ามีเยอะมากแล้วพวกเราไปเล่นเราก็อยากจะทำเพลงเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ให้กับกลุ่มกลุ่มนี้ด้วยก็เลยกำลังทำอยู่แล้วก็เพลงของเราส่วนใหญ่จะทำให้มันผสมไทยที่มันมีตอนนี้กำลังจะทำเกี่ยวกับมันเซิ้งๆหน่อย
อ๋อผสมกันผสมผสานกัน
ครับ
ก็ดีนะ
สนุกเหมือนเดิมแน่นอน
ครับ
นะฮะรอฟังรอฟังนะครับแสนล้านกว่าวิวใช่ไหม
แสนล้านกว่า
นำสไตล์
นำอีกเนาะนะฮะ
นำนำการนำสไตล์หรือว่าแซงมาเลยครับ
อ่ะด้านหลังนิดนึงดีกว่าสั้นๆเวลาใกล้จะหมดแล้วนะฮะสำหรับเครื่องเป่าเราจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นกว่านี้ไหมฮะในอนาคตต่อไปที่เรานั่นกันไว้
เป่าคนละสองตัว
โอ้
โอ้เลิศที่สุดนะครับเป่าสองตัวมันลำบากนะครับจะดึงเข้า
ส
ไลด์สไลด์
สไลด์ครับเป่าทำบนสองตัวมงเป่าสอง
ครับอ่ะ
คงจะเป็นในรูปแบบของการเล่นนะครับ
อ๋อครับ
คงอาจจะ คงจะเพิ่มพวกเรื่องของการผสานเสียงในกลุ่มของเครื่องเป่าเองอะไรให้เยอะขึ้นให้มีมิติที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผม
นะฮะก็ต้องเขาเรียกว่ามีการพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่หลายคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะอะไรผมรักเมืองไทยหรือว่าสกาวาไรตี้นะครับนี่คือกลุ่มที่ทำตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นเจ้าของเลยนะฮะแล้วก็คิดงานเองด้วยนะครับบทเพลงเองคุณตูนเองก็เขียนเองทั้งหมดเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มดนตรีที่มีความสามารถนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ติดตามนะครับไปเรื่อยๆนะเพราะว่าพวกเขาจะมีอะไรใหม่ๆนะฮะมาฝากแฟนเพลงชาวไทยอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ครับและทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะติดตามสกาวาไรตี้ MOCCA GARDEN เราควรมีช่องทางในการติดต่อไหม
ก็ Facebook ครับ Facebook MOCCA GARDEN พิมพ์
ครับ
MOCCA GARDEN ก็จะเจอในนั้นเลยครับ
Google เลยก็ได้ครับก็จะมีทั้งเป็นคลิปแล้วก็เป็น
ครับผม
แต่แต่ง่ายสุดก็ Facebook
Facebook ง่ายที่สุด
ก็
ครับ
ศูนย์เป็นหกเก้าเก้าหนึ่งสองเจ็ดเจ็ด
ไม่ใช่ครับ
ต้องการติดต่อไง
พวกเราพวกเราเล่น Facebook เป็นทุกคนแล้ว
ครับผมนะฮะแล้วก็เจอคุณตูนได้ใน Camfrog นะครับ
ครับผมกดไปเลยครับกดไปเลยครับเตี้ยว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 นี่คือหมายถึงซาว
ซาวใช่
เล่นจริงอันนี้เล่นจริง
ผมจำเพื่อนเข้ามานะครับ
ต้องเล่นจริง
พันพันสองพันสอง
พันสองร้อยจอโอ้โห
บ้าอะไรเดี๋ยวนี้ตังพันบ้า
เพราะฉะนั้นฝากด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับกับ MOCCA GARDEN นะฮะวงดนตรีไทยนะครับความสามารถของคนไทยนะครับแล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าพวกเขาจะมีอะไรใหม่ๆมาฝากพวกเราแฟนเพลงนะเตรียมเต้นกันได้เลยนะครับและที่สำคัญฝากไว้ด้วยนะครับติดตามได้คอนเสิร์ตใหญ่นะฮะของพี่เสกโลโซนะครับวันที่สองพฤศจิกาเจอพวกเขาอย่างแน่นอน
มีวันที่ ยี่สิบเจ็ดนี้ด้วย
ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้
ที่ระยองครับผม
ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ที่ระยองนะครับนะฮะยี่สิบเจ็ดกันยาเล่นวันเกิดให้หน่อยได้ไหมครับ
ที่ไหนครับ
ที่
เดี๋ยวผม
เอ๊ะนี่
ผมส่งส่งน้องเกมมากดเบสอ่าดึมดำดึมดำดึมดำ
มันจะต้องฟังเสียงกันดมดม
นะครับ
อ่าโอเค
อ่าวันนี้ขอบคุณนะครับ MOCCA GARDEN ทุกท่านเลยนะฮะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบพระคุณที่ตามรับชมรายการด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมอ่านะฮะขอบคุณเสื้อผ้าจากสกอตแอนด์โซดาด้วยนะครับ
เจอกับเราแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกๆเที่ยงวันจนถึงบ่ายโมงนะฮะทาง AMARINTV เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบสี่นะครับแล้วก็ในช่วงภาคค่ำสองทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปกับรายการ APOP นะครับวันนี้เราทั้งหมดตรงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันเลยไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย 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 ฉันเลยไม่อยู่เมืองไทย